งเลิก ไอ้เหี้ยอะไรบนโซฟา
เอาดีนะ
ตุ๊กตุน
ตึกตึกอะไร เฮ้ยเฮียตกใจกู
เดี๋ยวไปดูดิอะไรบนโซฟา
โอ้ย
ไปดิ
กระจก
พี่มีมีรูปคนด้วยนะพี่
ตกใจกระจกเลย
ไหน
พี่ระวังระวังตกนะ
อ๋อลิฟต์มีรู
บันไดเลื่อนพี่
จริง
โอ้
นี่มันอะไรพี่
ๆสรุป
คุยแค่สอบมันมัน บันไดเลื่อนหน่อย
บันไดเลื่อน
อะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้ย
หยอกหยอก
อุ้ย
เฮ้ย
ไง
ขวด
พี่เอ๋ ฮะ
อันนั้นห้องอะไรอะโรงเรียนกีตาร์เหรอ
ไม่มี
โรงเรียนดนตรีเหรอ
ไม่มี
แล้วไหนที่บอกว่าของเส้นไหว้อะไรตรงไหน
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างพี่พี่
นี่รูปใครอ่ะ
ตอนนั้นเราเดินเข้ามาพี่
พี่ไม่เห็นเหรอข้างล่าง
เจ้าของเจ้าของ
รูปเจ้าของเหรอ
รูปเจ้าของไง
เฮ้ยขวดน้ำยังไม่ได้แกะเลย
ปรากฏบี้เลย
นี่อะไรอ่ะ นี่ยังไม่แกะเลยพี่
ที่นี่จำหน่ายเลย
เนี่ย
ยาหม่อง
ยาหม่อง
พวกโคงพวกครีมเนี่ยเต็มเลย
พี่เอ๋
นั่นไงนั่นไง มีคนตายจริงด้วย
มีคนปาจริงว่ะผมว่า
เดี๋ยวมึงแง้มดูดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ครีมพี่
ครีมอะไรอ่ะ
ยาปลุกเสก
เฮ้ยนี่ไงแต้มสิวทุกชนิด
นี่หน้าหน้านี่
อันใหม่ๆเลยเนี่ย
แต่หน้าหมดเรือพี่ บาร์บางกอก
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่เลือดนี่
ไหนเลือดเลือดที่ไหนไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยนึกว่าเลือด
โอ้โห
ไม่ใช่ พี่เอ๋ ตกใจเลย
เหี้ยมันเป็นสีแดงไงหาตกใจหมด
คิดว่าเรื่องใหม่ๆเนาะพี่นะ
เออ
ไฟมันยิ่งไฟมันยิ่งดีว่ะเนี่ย
มามาพี่นะ นี่
เดี๋ยวแง้มขวาดิ
เอาสักเจอ
ไม่ใช่ไม่มีใครอยู่ดี
อันนี้ก็บันไดขึ้นอยู่เลย
เออมีลิฟต์
เมื่อกี้เราขึ้นมาเมื่อกี้เราขึ้นมาจากตรงไหนตรงนู้น
เฮ้ยเราขึ้นจากตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ตรงนู้น
แน่จริงก็ออกมาดิ
เราขึ้นตรงนี้นี่
ตรงนู้นด้วย
เฮ้ย
นี่ตรงนี้
เมื่อกี้เราขึ้นจากตรงนี้เหรอ
เฮ้ยตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้แหละ
บ้า
ไม่ใช่
มันอยู่ตรงนู้น
ไปทางหนีไป
นี่ทางนี้ไป ทางเดินมา
แน่จริงก็ออกมาหาพี่เอ๋ดิ
อ้าว
พี่เอ๋ผมอยากขึ้นอีกแล้วพี่
ฮะ
อยากขึ้นอีกยังไม่เคยขึ้นข้างบนสักทีเลย
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตรงผู้หญิงผูกคอตายอ่ะ
กูว่า ช่องช่อง ช่องกู
ไอ้พี่มีคน
ช่องกูเป็นช่องเด็กนะ
มันมีคนใช่ไหม
ให้กูทำเป็นช่องผีนะ
เฮ้ยมันมันมันมีคนวะพี่
แหมกูอยากตั้งกล้องไว้เฉยจริงๆเลย
ตั้งไว้ไหมแล้วเดินไหมทางชั้นสองชั้นสามดีกว่าพี่
ไม่ต่างกันเหรอ
เฮ้ยมันปาลงมาจากข้างบนใช่ไหม
สิบห้าทีแล้ว
ไม่
ไอ้เหี้ยนี้ตัดตัดไม่ได้แล้วแม่งต้องต้องต้องปล่อยเป็นเรียวแล้วอะ
รูปรูปแบบโอ้ย อันนี้ อันนี้ชอบปูมา เลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ย มันมีคนอยู่เหรอ
เลี้ยวเลี้ยวอันนี้ห้องอะไรโอ้อันนี้ห้องเละๆเลยวะ
เนี่ยห้องเนี่ยเละเลยว่ะพี่
เหมือนห้องใครทิ้งขยะเลย
เฮ้ยเหมือนห้องช่าง
ใช่ครับมีที่แขวนด้วยนะ
อืม
ที่แขวนอุปกรณ์
เฮ้ย ห้องมันรกอย่างเงี้ยห้องเนี้ย
ฮะ
ห้องช่างอ่ะ
มันมีห้องซับซ้อนเข้าไปอีกนะพี่เอ๋
ใช่ครับ
ห้องช่างอะไร
เฮ้ยแต่ไม่เข้านะเว้ยห้องเนี้ย
ไม่เอาอะ
อืม
มัน อย่างว่ามันแคบเกิน
อะไรเนี่ย โคตรเลยอะไปมองดิ
อ่า
ห้องรกเนี่ย
อืมให้กูชะโงกไปกูไม่ชะโงกไปหรอก เครื่องปรินเตอร์ ซี พี ยู รับซ่อมบำรุงรายปี
เฮ้ยตอนแรกเราขึ้นมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ อืมขึ้นอีกแล้วพี่
อ้าว
อีกชั้นหนึ่งเหรอ
นำไหมพี่
ไม่อะ
เอาจริงอ่ะพี่ เฮ้ย มีคนเปล่าวะ
เฮ้ยมันมีคนเปล่าวะพี่
ดูดิป้ายทางออกมันยังใหม่อยู่เลย ขนาดนานแล้วนะ โอ้ยอันนี้แม่ง
เหี้ย
โอ้ย อันนี้แม่งซับซ้อนอ่ะพี่
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
อะไรพี่
ไม้เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
แต่ขวด แต่ขวดหล่น
มันคืออะไรอ่ะ
กระปุกก็กล่องกล่องใส่ของ
นี่กระปุกเว้ย เอาเอาเอา
อุ้ย อุ้ย
หกร้อย
อันนี้เสียงพี่เอง
อันนี้เลียว
เฮ้ย เหี้ยยิ่งยิ่งยิ่งสับไปยิ่งสว่างเลย
สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐมสอง
โอ้โหมีสำนักงานด้วย
เฮ้ยมันหุบเฮ้ย
อุ้ย โหออฟฟิศมันเป็นโถงกว้างเลย
ไปย้ายทางเลย ฝั่งซ้ายเลยซ้ายเลย
ฮะ
ซ้ายไปไหน
ตายไปไหนดีวะ
อะไร
ผมก็กว้างเลยพี่
นี่มันสว่างจัง
คุณสุดอ่ะ อันนี้โล่งอันนี้เป็นห้อง
เออนี่โล่ง
อันนี้โล่งไม่น่ามีอะไรหรอก
โล่ง
ฮะ
ไม่น่ามีอะไรโล่งโล่ง
ไม่น่ามีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ดู
มันเป็นห้องออฟฟิศ
ไปดูตรงด้านหน้าด้านหน้านี่เป็นออฟฟิศธรรมดา ไม่ใช่กระเบื้องเหรอหรือว่ากระเบื้อง
กระเบื้องยาง
ใครเขาเป็นเจ้าของอะนะ อืม เขาก็ปล่อยร้างเลยนะ
น้ำ
มันทำอะไรไม่ได้ตามที่ที่เคยได้ยินอ่ะเขาว่า
อืม
ตรงเนี้ยฮวงจุ้ยมันไม่ดี มันเป็นช่วงทางโค้งรถส่งมาพอดี
มันเป็นทาง ทางโค้งอีก เป็นคาสามแพร่งเลย
แล้วแต่ก่อนอ่ะตอนที่พี่เด็กๆอ่ะ
อืม
มันไม่มีสะพานลอยข้ามเห็นไหม เวลาคนเขาจะกลับข้ามฝั่งไปขึ้นรถสองแถวหรืออะไรเงี้ยมันจะมีเหตุรถชนคนตายตรงเนี้ยบ่อยมาก
ใช่ อืม อ๋อใช่พี่ทางโค้งเนี่ยเยอะ
มันเป็นทางโค้งแล้วรถมันส่งมาจากกรุงเทพมันมันเร็วไง
พี่แม่งเห็นคนขึ้นมากินอะไรอย่างนี้
ผมแม่งไม่นานเลย
พี่แม่งทำไมมันต้องเป่งพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คือลองสังเกตดิ ว่าอย่างเงี้ย มันคือรอยตีนหมาใช่ไหม
หมา อ้าวแล้วเนี่ยเด็กอ่ะ
แต่แต่อย่างเงี้ยคือคืออะไร
หมาไหม ที่ทำไมรอยย่ำเยอะจังวะ
เออรอยย่ำเยอะแล้วเว้ย
เนี่ยอันเนี้ยรอยตีนเนี่ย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 
นี่แม่ง เออว่ะพี่
ใช่ป่ะอันเนี้ยรอยตีนตีน
ตีนเปล่าตีนเปล่า
เฮ้ยพี่มันมันก็
เปล่า อันนี้ตีนเปล่ามันก็ใหม่อยู่นะ
ถ้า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 มันเก่าแล้วมันก็
มันต้องฝุ่นเยอะกว่านี้อะพี่
มันต้องฝุ่นเยอะกว่านี้นะพี่
อืม
ทำไมรอยมันเป็นอย่างนี้วะพี่ดูดิ
เออ
ถูๆเต็มพื้นเลย ตรงนี้เยอะฮะเนี่ย น้ำถ้าอันนี้ปิดนานยังพี่อันนี้ปิดล้างนานยัง
อย่าเพิ่งมึง มึงเข้าใจไหมคือใครเขาจะมาเดิน มาเดินมาเดินแบบเลียบเสาอย่างงี้วะ
ใช่ตีนเปล่า
ดูดิ
อันนี้กี่ปีแล้วนะพี่ที่มันล้าง
พี่เอ๋แต่โอ้ย
โอ้ย ทางข้างบนเนี่ยเป็นสิบปีแล้ว
กูว่าโคโรชินี่ถือว่าใหม่อยู่นะพี่
ข้างล่างมันไม่นาน
โคโรชินี่ถือว่าใหม่อยู่นะ
ทำไมมันเป็นรอยลากอย่างนี้วะ
อืมผมก็งงพี่
บันไดเลื่อนระวังนะมีช่องอยู่เยอะนะ
รอย รอยหมาก็มีส่วน แต่เมื่อกี้เป็นรอยตีนเปล่าเลยนะพี่ไม่ใส่รองเท้าอ่ะเมื่อกี้มันเป็นรอยตีนเปล่าไม่ใส่รองเท้าเลย
อืม
รอยข่วนเต็ม
เสียงเสียงอะไรวะ
อืม
อันนี้รอยรองเท้า
เสียงคนเดินเหยียบอะไร
รองเท้าใครอะพี่อันนี้
ได้เดินเหยียบอะไรปีกนก
เฮ้ย
เนี่ยรอยตีนเท้ามัน โอ้โหรอยตีนเท้าเต็มเลย
นี่รอยตีนรองเท้าอีอะไรนะ
นี่ก็เต็มเลยแต่ด่าเลย
แอดด้าเออ
นี่เต็มเลย นี่ก็เท้าเท้าเท้าเหยียบน้ำด้วย
เดินดีอ่ะ
รอยปักเข้าเท้า
หลอดแก้วเต็ม
อืมผมง่วง
นี่คืออะไร
นี่ชั้นอะไรวะ
ชั้นสาม
ถ้าเปรียบเทียบว่าน่าจะสามแล้วนะ
สาม
โล่งๆนี้ไม่มีอะไรหรอก
ชั้นต่อไปมันก็เป็นห้างก็น่าจะโล่งๆแล้วพี่ เนี่ยตั้งแต่ชั้นสามไปน่าจะโล่งแล้วล่ะเนาะ
มีหลอดไฟ
พี่เอ๋ก่อนที่มีสเก็ตบอร์ดอยู่ชั้นไหนพี่
ขวดโออิชิ ไม่ ไม่แน่ใจว่ะ
แต่ที่บอกน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายพี่มันต้องน่าจะโล่งจัดอะ
คือตอนนั้นพี่เด็ก เด็กมากอ่ะ
ชั้นสุดท้ายน่าจะไว้ชั้นสุดท้ายข้างหลังมั้งพี่นะตัวของเล่น
เฟกท่อไฟ โทรศัพท์
อะไรวะเนี่ย
มีโทรศัพท์เลย
นี่ที่หยอดเหรียญห้าแต่ก่อนอ่ะ
เอาอันนี้หยอดได้ด้วยเหรอพี่
อืม เฮ้ย
นี่รูหมดเลย
จานร่อนยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
เล่นไหมเล่นไหม
ดูดิ
เล่นไหม
สามสิบบาทเฟิร์สอุ้ย
ทำไมอะไรเนี่ย
ป้ายตั้งแต่ห้างเฟิร์สอ่ะ
โหยังใหม่อยู่เลยใหม่จัดเลย
อืม
แต่ใหม่กิกเลยอ่ะ จานร่อน
แต่ที่นี่สวย
โอ้รีโมทสมัยพระเจ้าเหา
อืมโล่งจังวะ
เก่ามาก
อูก้า ตอบอะไรวะเนี่ยเก่าจัด อูก้า อันนี้คืออะไรวะ
ฟูก
มันต้องมีคนมาแอบอยู่แน่เลย
อืม
นี่ขวดนมเหรอพี่ไม่ใช่ ไปลง ไป โอ้ย
ดูดิ
อะไรอ่ะ
ยาเส้น
โอ้ย ยาเส้นเหรอ
อืม
เนี่ยมีคน
โหแต่อะไรวะเนี่ยกอง
มีคน มีคนเพิ่งดูดนะเนี่ย
กองกองทิพย์กองทิพย์ว่ะกองทิพย์
โหกองทิพย์สมัยไหนอะเนี่ย
โอ้ยรุ่นแรจัดอะ
อืม
เอาแต่บุหรี่ใครจะมาดูดวะพี่ตอนห้างเปิดก็ไม่น่าใช่นะ
อืมต้องปิดนะ
ต้องอยู่เหมือนมีคนอยู่เลยพี่ไม่มีหลายอันเลยอะ ดูอันนั้นเต็มขวดเลย
อืม
ร้านเหรอพี่
นี่น่าจะชั้นสุดท้ายยังไม่ว่ะ
ยังพี่ยังยัง
อุ้ย
เหี้ยตกใจเลย
เดินดีๆพี่กระเบื้องแตกมาแล้วพี่
อะไรเนี่ย
ตรงนี้แม่งสุดจัดเลย